สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับกันอีกครั้งใน Fiducia News กับแผนการลงทุนประจำสัปดาห์นะครับ ต้อนรับกับวัน จันทร์ที่ 1 กรกฎาคมนะครับ จนถึงวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ แล้วก็ ต้อนรับนะครับในปี One Year Anniversary นะครับ ครบรอบ 1 ปีของสถาบัน Fiducenter ด้วยนะครับ ก็ฉลองครบรอบ 1 ปีด้วยหลักสูตรนะครับ Real Factor Theory รุ่น 8 นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ในส่วนของข่าวสารการประชาสัมพันธ์ ใครที่จะลงทะเบียนนะครับ สามารถติดต่อ Assist หรือพี่เลี้ยงนะครับ ของสถาบันเพื่อลงทะเบียนได้เลย หรือคลิกสมัครมานะครับที่ @Fiducenter นะครับ หรือคลิกสมัครตรงนี้ก็ได้เนาะ ทีนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์และแผนการลงทุนในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานนะครับ หรือ fundamental เนาะ ในส่วนของวันจันทร์ในเวลา 3 ทุ่มครับ ที่เพิ่งมีการประกาศรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจไปในส่วนของ ISM Manufacturing PMI นะครับ เนื่องจากตัวเลขดัชนี ISM นะครับ ออกมาสูงกว่า นะครับ ออกมาน้อยกว่าที่คาดการไว้นะครับ ขออภัย ขอออกมาน้อยกว่าที่คาดการไว้จึงส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงครับ และเป็นปัจจัยเชิงบวกที่ทำให้ผลิตภัณฑ์การลงทุนที่เป็นคู่ผกผันกับดอลลาร์ปรับตัวเพิ่มขึ้นแทบทั้งสิ้นเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูปัจจัยสำคัญกันต่อในสัปดาห์นี้เนื่องจากเป็นศุกร์ต้นเดือนเนาะ ในวันอังคารหรือวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 2 กรกฎาคมนะครับ จะมีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ กับการ speak ของคุณ พาเวลนะครับ คุณเจอโรมพาเวลหรือ Fed Chair พาเวลนะครับ ประธานธนาคารกลางสหรัฐ จะออกมาพูดคุยมุมมองนะครับ ในช่วงของจบ 2 ไตรมาสแรกนะครับ ในช่วงกลางปีจนถึงการให้มุมมองหรือทิศทางข้อคิดเห็นในช่วงปลายปีในอีก 2 เดือนนะครับ รวมถึงการประกาศรายงานสำคัญเรื่องของ Job Opening การเปิดรับสมัครการจ้างงานนะครับ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าจะลดลง ก็เป็นปัจจัยเชิงบวกที่ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลง และเป็นปัจจัยให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะครับ ในวันพุธครับกับตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจอีกเช่นเคย กับตัวเลข ADP Non-Farm นะครับ การเปิดรับสมัครการจ้างงานภาคการเกษตร นอกภาคการเกษตรนะครับ ในเวลาทุ่ม 15 นาที และ ISM Service PMI ดัชนีภาคการบริการในเวลา 3 ทุ่ม ซึ่งตัวเลขของ รายงานทางเศรษฐกิจเนี่ยออกมาในทิศทางว่าจะเป็นทิศทางของการชะลอตัวลง หรือการจ้างงานลดลงจากสภาวะเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 2 และไตรมาสที่ 3 ซึ่งมีการ เกิดสภาวะถดถอยของเศรษฐกิจนั่นเอง ซึ่งเราเห็น fact ไปแล้วเบื้องต้นในวันนี้นะครับ จากการประกาศ ISM Manufacturing PMI หรือดัชนีภาคอุตสาหกรรมที่ออกมาลดลง จึงมีความสอดคล้องครับว่าถ้าดัชนีภาคอุตสาหกรรมลดลง การจ้างงานและดัชนีภาคการบริการอาจจะลดลงเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นทิศทางที่เป็นข้อเท็จจริงที่เริ่มเห็นรายงานออกมานะครับ ในวันพฤหัสครับกับตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับ บังเอิญว่าเป็น bank holiday ของฝั่งอเมริกานะครับ ก็น่าจะได้หยุดพักนะครับ ความร้อนแรงจากรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจที่เป็นปัจจัยเชิงพื้นฐานนะครับ ในวันพฤหัส ก่อนที่จะไปต่อกันในวันศุกร์นะครับ กับอาทิตย์ต้นเดือนวันศุกร์ต้นเดือนนะครับ กับการประกาศตัวเลข non farm payroll นะครับ การเปิดรับสมัครการจ้างงานของภาครัฐบาล หรือการเปิดรับสมัครการจ้างงานในภาครัฐบาล และการประกาศอัตราการว่างงานหรือ unemployment rate นะครับ อัตราการว่างงานตรงนี้จะส่งผลกระทบสำคัญต่อการตัดสินใจ การปรับเพิ่มดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวแปรสำคัญที่เราจะมาจับตากันใน Fiducia Daily หรือแผนการลงทุนประจำวันนั่นเองนะครับ ในส่วนของทิศทางในสัปดาห์นี้จะสังเกตว่า ในหลายๆ กล่องรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจจะล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยเชิงบวกให้กับผลิตภัณฑ์การลงทุนนะครับที่เป็นกลุ่มของคู่ผกผันดัชนีดอลลาร์แทบทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูปัจจัยเชิงเทคนิคกันครับว่าไม่ว่าจะเป็นดัชนีดอลลาร์และผลิตภัณฑ์การลงทุนต่างๆ จะมีทิศทางและมุมมองอย่างไรกันบ้าง ไปอัปเดตกันที่ปัจจัยเชิงเทคนิคของ DXY กันนะครับ ในส่วนของดัชนี DXY นะครับ เปิดมาที่ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ จะขานรับกับมุมมองที่ให้ไว้นะครับ จะขานรับกับมุมมองที่ให้ไว้นะครับ ทีนี้ด้วยรูปแบบของตัวแปรที่เขาเกิดการ panic นะครับ เป็นลักษณะของการ panic ที่ราคาดีดตัวขึ้นมาได้รุนแรงเนี่ย มุมมองที่เกิดขึ้นเลยก็คือ อาจจะเกิดการ sweep จากการ panic ของชุดราคา ทีนี้จุดที่น่าสนใจเลยก็คือ เขาอาจจะเกิดได้ 2 ลักษณะครับ หลังจากการเกิด swing high นะครับ เขาอาจจะมีการ sweep liquidity ก่อนนะ แล้วก็ค่อยย่อ หรือเขาจะทำ swing high ในบริเวณนี้แล้วย่อตัวเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถอาศัยอิทธิพลของ ชุด order block นะครับในบริเวณนี้ เป็นนัยยะสำคัญในการพิจารณาเนาะ เมื่อเกิด swing high แสดงว่าจะเกิดการย่อตัว เมื่อเกิดการย่อตัวของดัชนีดอลลาร์แสดงว่าในเชิงเทคนิคแล้วในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าราคาไม่สามารถยืนสูงกว่าได้ เต็มที่ก็คือแค่ขึ้นไป sweep liquidity นะครับ ก็จะเกิดการย่อตัวลงของดัชนีดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ จากปัจจัยหรือการกระตุ้นของรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจที่เป็นปัจจัยเชิงพื้นฐานนั่นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันหลาย ๆ ตัวจะปรับตัวเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราลองไปย้อนดูมุมมองแผนและทิศทางของผลิตภัณฑ์การลงทุนที่เราวางแผนกันไว้ในห้อง Fidu Center Family ในวันศุกร์กันนะครับ ไปเริ่มต้นตั้งต้นกันที่ตัวแรกเลยนะครับ BTCUSD ใน Time Frame 1 ชั่วโมง เรายังคงค้างแผนกันเอาไว้นะครับ และเช่นเคยครับ สุดท้ายแล้วเขาก็ไปตามแผนเรา Sweep Liquidity เสร็จ ย้อนกลับขึ้นมาในแนวนัยสำคัญนะครับ ราคาเข้ากรอบให้เล่นได้ถึง 2 โซนนัยสำคัญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซน 59,900 นะครับ โซนที่ 1 โซนที่ 2 60,700 นะครับ โซนที่ 2 ถ้าได้ก็จะได้ 2 ไม้เลยนะครับ แล้วในขณะนี้รันกำไรมากกว่า 3,000 จุดนะครับ ตอนนี้ราคายังอยู่ที่ 62,700 ก็ยังไปต่อได้ตามแผนนะครับ ก็ถือว่าเก็บกำไรได้อย่างสวยงามมาก แล้วตอนนี้ราคายืนเหนือ high เก่าได้แล้วนะครับ เมื่อราคายืนเหนือ high เก่าได้ยังมีโอกาสขึ้นไป TP ในเป้าถัดไปนะครับที่ 65,700 นะครับ ก็รอดูสัญญาณการเกิด swing high อีกครั้งหนึ่งในการพิจารณาแล้วกัน จากมุมมองตรงนี้ ราคาเริ่มออกข้างในรูปแบบของ continue pattern ที่เป็น rectangle นะครับ ราคาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หลังการ sideway แล้วน่าจะเป็นการสะสมรูปแบบของ base condition เพื่อขึ้นต่อนะครับ เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ เป็น base เพื่อเตรียม expanding หรือ rally ต่อนั่นเองนะครับ ก็ราคายังปรับตัวขึ้นต่อได้ ย่อเล่นซื้อมีความได้เปรียบมากกว่านะครับ ก็เล่นตามแผนไปเลย ต่อกันครับ ในส่วนของ EUR USD นะครับ ยูโรนะครับ ในส่วนของยูโรนั้น ราคาไม่ได้ย่อลงมาตามแผนนะครับ ประกอบกับราคาที่ดีดตัวขึ้นไปรุนแรงในช่วงเช้า จึงส่งผลให้ราคาขึ้นไป TP เลยนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ได้เทรดเพราะราคาไม่ได้ย่อลงมาให้เล่นนะครับ ก็ตกรถไปทั่วหน้านะครับ รวมทั้งผมด้วยนะ ตกรถคือตกรถนะครับ แต่อย่างน้อยจะเห็นได้เลยว่าราคาขึ้นไป TP ตามแผนแล้วเรียบร้อย เนื่องจากราคา TP แล้วนะครับสำหรับ EUR เดี๋ยวเราจะรอปัจจัยสำคัญทางเศรษฐกิจเพื่อวางแผนใน Fidu Daily ก่อนนะครับ ในระหว่างนี้ถ้าราคาย่อตัวลงมานะครับ การหาจังหวะเข้าเล่นซื้อจะยังคงมีความได้เปรียบมากกว่า เนื่องจากชุดการย้อนของราคาชุดนี้ เป็นการย้อนเพื่อเก็บ X thousand gap หรือการเก็บ gap นะครับ liquidity ในชุดนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะตามมาหลังจากที่ราคาย่อตัวลงมาที่บริเวณ 1.07200 นะครับ ในโซนบริเวณนี้ หลังจากราคาเก็บ liquidity และเก็บนะครับ แรงซื้อที่มีการกระโดดคงค้างไว้เนี่ย ราคาจะเกิดการทำ invert fair value gap เพื่อย้อนแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ โดยพฤติกรรมของราคาราคาจะวิ่งได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นโดยมุมมองย่อเล่นซื้อเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับ ราคายังขึ้นต่อได้ ตอนนี้ราคาแค่ย่อตัวลงมาทำสวิงยก low เพื่อปิด Fair Value Gap เท่านั้นเอง ไม่ได้เป็น downtrend นะ แค่ย่อลงมานะครับ ย่อเล่นซื้อนะครับ ไปกันต่อครับ GBP USD นะครับ ปอนด์ดอลลาร์ สำหรับในส่วนของปอนด์ดอลลาร์นะครับ ราคา sweep ลงมาในกรอบตามแผนเลย ก็เลยได้ออเดอร์แบบง่ายๆนะครับ ได้ออเดอร์แบบง่ายๆ แล้วราคาก็ขึ้นไปทำกำไรแบบง่ายๆ เข้าไปในกรอบแล้ว TP เรียบร้อยนะครับ เก็บกำไรไปอย่างน้อยๆ 500 จุดนะครับ มีแถมขึ้นไป sweep ให้ถึง 1,000 จุดเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ตอนนี้ราคากลับเข้ามาที่ทุนอีกแล้วนะ ทีนี้ถ้าราคากลับเข้ามาอีกทุนอีกแล้ว หลักการจะคล้ายกันคือ เดี๋ยวเขาจะมีการย้อน inverse fair value gap เพราะฉะนั้นเรารอการตั้ง swing low นะครับ เรารอการตั้ง swing low ก่อน ราคามีโอกาสย่อลงมาย้ำฐานเพื่อตั้ง swing low ถ้าราคาย่อลงมาไม่ต่ำกว่า 1.2600 สามารถเล่นตามแผนเดิมได้นะครับ ก็ยังย่อเล่นซื้อหลังเห็น swing low นะครับ ต้องไม่เห็น swing low ที่ต่ำกว่านะ ถ้าเห็น swing low ที่ต่ำกว่า ยกเลิกแผนยังไม่เข้าเทรด แล้วรอจังหวะที่ได้เปรียบกว่าในแผนของ Fiducia Daily นั่นเองนะครับ ไปกันต่อครับ Bitcoin ไปแล้ว EU ไปแล้ว ปอนด์ไปแล้วนะครับ USO USD ครับ ราคาน้ำมันเนาะ สำหรับราคาน้ำมัน ราคาวิ่งย่อลงมา 81.500 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเข้ากรอบนะครับ ราคาย่อตัวลงมาเข้าแผนเป็นลักษณะของ continue pattern แล้วขึ้นต่อ เข้าออเดอร์ไว้ที่บริเวณ 81 82 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เข้าไว้ 82 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ราคาดีดตัวขึ้นมา 82.800 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะ ปัจจุบันราคากำไรไปตามแผน 800 จุดนะครับ เก็บอิ่มอิ่มตามแผนเลยนะครับ ในเมื่อได้กำไรตามโครงสร้างมาถึง 800 จุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ run ไปต่อนะครับ รอจังหวะการทำ swing high ที่บริเวณ 83.200 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หรือ 85 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ก็รอการทำ swing high แล้วพิจารณาการแบ่งปิดนะครับ ก่อนที่จะเข้าออเดอร์ซื้อเพิ่มอีกทีหนึ่งหลังการย่อตัวนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำไรไปอีก 800 กว่าจุดแล้วนะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ Bitcoin กำไร 3,000 ปอนด์กำไรอีก 1,000 จุดนะครับ น้ำมันกำไรอีก 800 จุด มีตัวที่กำไรก็ต้องมีตัวที่ขาดทุนครับ ไปดู USD JPY กัน ไม่ทราบว่าด้วยเพราะเหตุใดนะครับ sell กันไว้ที่บริเวณ 160 นะครับ 161 นะครับ sell ไว้ที่บริเวณ 161 นะครับ เกิดสวิง นะครับ aggressive sell sell เสร็จวาง stop loss ไว้เห็นตัวอื่นดีดหมดนะครับ ปรากฏพี่ดอนดีดด้วยครับ SL ครับเรียบร้อยครับ stop loss ไป 300 จุดนะครับ เบตเตอร์เลตนะครับ กำไร E กำไรปอนด์1,000 จุดกำไร บิตคอยนะครับ 3,000 จุดกำไรน้ำมันอีก 800 จุด ขาดทุน USD JPY 300 จุดนะครับ ก็ตามหน้างานไปนะครับ ไปกันต่อครับ NAS 100ย่อเล่นซื้อใช่ไหม ได้ซื้อไหมนะ ราคานะครับ ย่อกลับลงมาแล้วดีดตามแผนเลย TP ไปแล้วนะครับ ย่อกลับลงมาในกรอบพอดีเป๊ะเลย 19,700 แล้วราคาก็ TP ให้ วันศุกร์เลยนะครับทำแผนให้แล้วก็ TP วันศุกร์เลยนะครับ ก็เลยจบด้วยการ TP ไปตามระเบียบนะครับ เกิด swing low ที่บริเวณ 19,800 นะครับ ดีดขึ้นไป TP เก็บกำไรเต็มๆ 2,000 จุด ก็ TP เช่นเดียวกัน แล้วรอราคาย่อลงมานะครับ ในกรอบซึ่งก็เล่นไปแล้วนะครับ มันจบวันนั้นเลย แล้วราคาย่อลงมาตรงนี้ก็เทลงมานะครับ การเทย่อตัวลงมา ถ้าจะเทรดต่อในสัปดาห์นี้ มองหาการเกิด swing low ที่บริเวณ 19,570 นะครับ 19,570 เพื่อหาจังหวะการเปิดออเดอร์ซื้อแล้วใช้ 19,500 เป็นจุดควบคุมความเสี่ยงนะครับ stop loss 600 จุด ลองวางแผนดูนะครับ ตรงนี้นะ 19,570 ใช้ 19,500 เป็น stop loss แล้วลองวางแผนดู ราคายังมีโอกาสวิ่งขึ้นมาอย่างน้อยเพื่อปิด fair value gap ที่ทิ้งเอาไว้นะครับ ก่อนที่เขาจะเลือกทิศทางแถวๆบริเวณ 19,860 ยังพอได้เล่นอีกสักรอบหนึ่งในจังหวะของสัปดาห์นี้นะครับ ไปกันต่อที่ US 30 ครับ แน่นอนครับ ถ้า NAS 100กับ Bitcoin เรากำไร US 30 ก็จะกำไรแทบไม่แตกต่างกันนะครับ สำหรับ US 30 เองก็ขึ้นไป TP แล้วย้ำฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาติดกรอบ Order Block ตามแผนเลยก็ TP ตามแผนย้ำฐานเรียบร้อย TP มือว่างกลับลงมาที่ทุนแล้ว ถามว่าสำหรับ US 30 เทรดต่อได้ไหม มันยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคาเข้าใกล้กรอบ 39,000 ใกล้ 39,000 ใช้ 39,000 เป็น stop loss เปิด buy ได้เหมือนเดิมนะครับ จากเมื่อวันศุกร์เราเล่นจังหวะนี้ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ราคามี fair value gap รอการเกิด swing low อย่างน้อยใน time frame 15 นาที แล้วพิจารณาจากสัญญาณการกลับตัวใช้ 39,000 เป็น stop loss เปิด buy วาง TP สั้นๆที่ 39,150 สามารถทำกำไรได้สั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็วางแผนไว้ buy position จากกรอบบริเวณนี้นะครับ แล้วใช้กรอบควบคุมความเสี่ยงง่ายๆ แบบนี้ stop loss 100 จุดนะครับ วาง TP เอาไว้อย่างนี้นะครับ เก็บกำไร 1,000 จุดนะครับ stop loss 400 จุด ลองบริหารจัดการความเสี่ยงดูนะครับ สัดส่วน 1 ต่อ 2.5 รอสัญญาณการกลับตัวอย่างน้อยใน time frame 15 นาที จากชุดรูปแบบนี้จะเกิด to continue คือราคาสามารถปรับตัวลงมาต่อได้นะครับ เพื่อทดสอบโซนนัยสำคัญ เราก็จะรอสัญญาณการกลับตัวหลังราคาปิด fair value gap ที่บริเวณ 39,000 ตรงนี้นะครับ ถ้าสามารถยืนเหนือ 39,000 ได้ เราก็จะใช้ 39,000 หรือ 38,980 ตรงนี้ควบคุมความเสี่ยงนะครับ เราก็ออกออเดอร์ buy ขึ้นไป เพื่อลุ้นกับการปิด fair value gap ที่บริเวณ 39,350 นะครับ เป็น TP สั้นๆ ก็จะได้สัดส่วนการทำกำไรแล้วนะครับ ไปกันที่ผลิตภัณฑ์การลงทุนสุดท้ายครับ XAU USD จากแผนที่เราทำในห้อง Family เมื่อวันศุกร์นะครับ ยืน 2324 ให้ buy เก็บกำไรไปก่อน 500 จุด จริง ๆ ได้ 800 นะ แต่ผมชน trailing stop นะครับ ได้แค่ 500 ราคาย่อลงมาเก็บอีกรอบนึงนะครับ ชน trailing stop เหมือนกันได้แค่ 200 จุด ปรากฏราคา break out นะครับ ในช่วงเช้าวันนี้เองนะครับ ราคากลับมายืนตามแผนนัยสำคัญที่วางไว้เลย ราคาเข้ากรอบ 2319 นะครับ แล้วกลับขึ้นมา sweep นะครับ ยืนยก low เป็นลักษณะของ invert head and shoulder เราส่งสัญญาณกันในห้อง Family ราคา retest เข้า buy TP เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ 2338 นะครับ ปิดทำกำไรกันไปแล้ว ตอนนี้ล่าสุดราคาย่อตัวลงมาจะสังเกตเห็นว่าราคายังคงยืนเหนือ pivot point ในจุดบริเวณที่เป็น neckline นะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปแบบของพฤติกรรมราคา ราคายังสามารถปรับตัวขึ้นต่อเพื่อไปทดสอบการปิด fair value gap ได้ แต่ข้อควรระวังก็คือ ราคาอาจจะมีการ sweep liquidity โดยการที่ราคาย่อกลับลงมาในกรอบบริเวณ 2309 ได้ ตรงนี้ให้ระวังนะครับ เนื่องจากว่าราคาปิดแผนของเมื่อวันศุกร์ครบหมดแล้ว แล้วประกอบกับรูปแบบของ invert head and shoulder เกิดการปิด TP เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นชุดนี้ราคายังอยู่ในระหว่างการย่อพักฐานใน time frame 15 นาทีนะครับ เมื่อประกอบกับ time frame 1 ชั่วโมง เราจะสังเกตเห็นว่ายังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัว เพราะฉะนั้นราคาอาจจะเป็นรูปแบบของการย้ำฐานแล้ว break out นะครับ สามารถที่จะลงมา retest ที่เป้าบริเวณ 2305 และ 2310 ได้ ก็ย้อนกลับไป ใช้แผนที่วางไว้ให้ในวันศุกร์นะครับ รอราคาเข้าโซนเกิด swing low หาจังหวะเข้าซื้อ กลยุทธ์ที่ได้เปรียบในสัปดาห์นี้ยังคงเป็นย่อเล่นซื้อนะครับ รอราคาเกิดสวิงแล้วหาจังหวะเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งหลังการทำกำไรไปแล้วมากกว่า 1,000 จุดนั่นเองนะครับ ก็ครบถ้วนในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนสำหรับแผนการลงทุนในสัปดาห์นี้แล้ว เดี๋ยวยังไงฝากติดตาม Fiducia Daily อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับสัปดาห์นี้น่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนประกอบการตัดสินใจในการเตรียมรับ Non-Farm แล้วนั่นเอง ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี มีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ แล้วพบกันในคลาสของรุ่น 8 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ